ครับ สวัสดีครับ คุณวรัญชัย คุณบูมนะครับ ก็นะครับ ผมก็จะมาอัดไดอารี่นะครับ ก็ของต่างๆนะครับ ที่ต้องการซื้อนะครับ ภายในหนึ่งปีข้างหน้านะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในแผนบ้างนะครับ ที่ต้องใช้เงิน แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้วิธีอัดคลิปดีกว่าจดเนาะ เดี๋ยวจะมาย้อนฟังดู อ่ะ อย่างแรกนะครับ ก็คืออยากได้ตัว เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ เพื่อใช้ลง Windows แล้วเป็นฮาร์ดดิสก์หลักของเครื่องนี้นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ ความจุ สี่ เทราไบต์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยจำเป็น แต่ถ้ามีก็จะช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับอ่ะ ง่ายขึ้นยังไงนะครับ ก็มาดูเหตุผลที่ผมคิดนะ ว่าทำไมถึงอยากได้นะครับ make sense หรือเปล่า เดี๋ยวผมในอนาคตจะมาดูอีกทีหนึ่ง ณ วันนี้นะครับ ผมก็มีฮาร์ดดิสก์อยู่ สาม อันนะครับ ตัวหลักก็คือลง Windows นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เป็น เอส เอส ดี ที่ไม่ใช่ M ดอท ทู นะครับ เป็นแบบ SATA เป็น Samsung Evo เก้าเจ็ดศูนย์ หรือ เก้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า temporary drive นะครับ ไว้รันไฟล์อะไรเวลาทำ machine learning model หรือว่างานต่างๆนะครับ ที่ทำชั่วคราวนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็น workspace นะครับ แล้วก็ drive E นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบรันชั่วคราวเสร็จนะครับ ปิดโปรเจกต์ปุ๊บ ก็จะโยนเข้ามาไว้ในไดนี้ ซึ่งไดนี้เนี่ย ได D เนี่ยเคยเป็น Windows มาก่อน แล้วมันไม่พอ ห้าร้อย กิก ก็เลยต้องยอมลดสปีด เอส เอส ดี ลงนะครับ ก็เอามาเป็นตัวหลักก็คือเอาตัว SATA มาเป็นตัวหลัก ซึ่งที่จริงเนี่ย ถ้าเป็นตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ที่ผมอยากได้ เมื่อกี้เนี่ย มันก็จะจบปัญหานะครับ อ่ะ มันช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นในแง่ไหนบ้างสำหรับข้อแรกนะครับ ก็มันก็จะช่วยนะครับ คือ คืออย่างอื่น อย่างแรกต้องบอกก่อนนะครับ ว่าความจุทั้งหมดเนี่ย มันสามารถจุได้ตามที่เห็นนี่แหละ แต่ speed หรือว่า performance เนี่ย ในการทำงานเนี่ย มันจะ drop ลงเมื่อเราใช้พื้นที่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ drop ลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เหมือนมือถือท่านเวลาใช้ไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเกิดอาการ lag หรือว่าค้างนะครับ ดังนั้นถ้าผมเนี่ย มี สี่เทราไบต์นะครับ มาเป็นตัวหลักตรงนี้นะครับ ไอ้สองตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้งานเลยนะครับ ก็เอาสองตัวนี้ยุบออกก็จะเหลือแค่สองไดร์นี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะเก็บไว้ทั้ง สามไดร์แล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งอยู่นะครับ แต่ถามว่าใช้คุ้มไหมก็คง ไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าได้มาเนี่ย มันก็จะจบปัญหาหลายอย่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูราคานะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ pricing ก็คือ budget ที่เรา น่าจะได้นะ day นี้นะครับ ก็พิมพ์นะครับ m dot ทู นะครับ NVMe นะครับ น่าจะเอาขนาด สองสองแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าใส่ในตัว desktop เนี่ย ก็ตัวนี้ถูกสุดนะครับ m dot ทู NVMe นะครับ ก็สี่เทนะครับ ตัวที่อยากได้ ที่จริงอยากได้ มากกว่าสี่เทแหละ แต่ ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ย ก็ตัวสี่เทเนี่ย เป็นตัวที่หาได้นะครับ ถ้าได้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ดี แต่ไม่มีประโยชน์อันใดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเทไม่พอแน่ๆนะครับ performance มันจะเริ่ม drop เรียกว่าไม่พอในบางเวลาดีกว่า ไม่ได้พอ เป็นประจำนะครับ ก็มาดูนะครับ ผมก็จะดูที่ Amazon เนาะเป็นราคากลางนะครับ ก็ดู Amazon นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับณ day นี้นะครับ วันที่อยากได้นะครับ ก็สมมุติว่านะครับว่าผมเอาวันนี้นะครับ ก็คือประมาณ สามร้อย เหรียญนะครับ อ่า เราก็ไปดูนะครับ ตั้งเป็นเงินบาทแล้วกันนะครับ อ่ะก็นี่นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ มารวมค่าส่งแล้ว ก็ อาจจะฟรีค่าส่งหรือไม่ฟรีนะครับ ก็ใส่ราคาตามนี้เลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ budget ที่เราต้องตั้งไว้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ใส่เป็นเครื่องหมาย square bracket แล้วกันนะครับ ที เอช บี ถ้ามีเงินพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะซื้อนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับ Diary ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ อันที่สองนะครับ อันนี้ก็คือต้องมีเงินพิเศษเนาะ เพราะว่า จัดอยู่ในของฟุ่มเฟือยนะครับ อันที่สองอยากได้อะไรอีกนะครับ ก็ ล้างแอร์นะครับ ก็ปกตินะครับ การผมมีแอร์สองตัวเนาะที่ห้อง ก็คือใช้ไปห้องนอนและห้องทำงานนะครับ เป็นคอนโด สามสิบ ตารางเมตร ก็มีแอร์สองตัว ก็ตามความจำเป็นนะครับ เราก็ เราก็จะต้องล้างแอร์นะครับ ปีละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยอยู่แล้ว ก็มีสองตัวก็ค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวเล็กเนี่ย หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ย ห้าร้อย บาท ไอตัว สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ ก็จะ เจ็ดร้อย บาท ก็ล้างครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ ล้างแอร์เนี่ยถือว่ามีความจำเป็นนะครับ ที่ควรจะล้างมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นประจำเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่าเราใช้ห้องเนี่ยเป็นที่ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยเปิดสลับกันสองตัวนะครับ ประโยชน์เนี่ยช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ จากที่ล้างปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ถ้ามี budget นะครับ ก็อาจจะล้างทุก เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ อันนี้ก็ budget เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ สมมุติว่ามีการปรับราคาอะไรเนี่ยก็คงต่อรองราคาได้ ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย หรือว่าถ้าเกินเนี่ยเราก็เปลี่ยน ผู้ให้บริการก็ได้ คิดว่า ราคาที่เราจ่ายเนี่ยเป็นราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ ล้างแอร์นะครับ มีอะไรอีกบ้างนะครับ ไม่นับคอร์สเรียนออนไลน์นะ พวกทักษะอะไรพวกนี้ตัดทิ้งไปเนาะ อันที่สาม อยากได้อะไรอีกดีครับ อ่ะ อยากได้รถยนต์เนาะ น้ำมันนะครับ เป็น combustion engine นะครับ ไอ ซี อี นะ Inter Combustion Engine อันนี้เนี่ยก็ จะไปซื้อต่อจากที่บ้านนะครับ ที่บ้านไม่ค่อยได้ขับนะครับ ก็ ราคา Market Price ของมันเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น นะครับ แต่ณวันที่ผมอยากได้เดี๋ยวดูอีกทีหน่อยว่า Market Price เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาทดลองขับนะครับ อันนี้ ผมมองว่าจำเป็นนะ ช่วย ให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ คือที่ผมจะเอารถน้ำมันมาหัดขับก่อนนะครับ เพราะว่า ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย ผมวางแผนจะซื้อรถ อี วี มาใช้งานนะครับ ก็เอารถน้ำมันเนี่ยมาทดลองขับ เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยมีใบขับขี่แล้วก็แทบจะไม่ได้ขับรถยนต์เลยนะครับ ก็เอารถยนต์น้ำมันมาทดลองขับนะครับ ไปใกล้ๆ หรือว่าลองไปไกลๆบ้างในวันหยุดนะครับ เพื่อเอามา ทดลองใช้ดูก่อนนะครับว่ารถยนต์เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หรือเปล่า แล้วก็โดยปกติเนี่ยเราขี่เท่าไหร่ก็คือเอา stat นะครับ หรือว่าสถิติมาดูนะครับ เพราะว่าเราทำข้อมูล อย่าคิดไปเองนะครับ ให้มันมีรถก่อนเนาะ รถน้ำมันกับรถไฟฟ้า การใช้งานเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะเอารถไฟฟ้านะครับ เพราะว่า เออในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่สำคัญก็คือเหตุผลหลักก็คือ อยากเอาไปแคมปิ้งต่างจังหวัด หรือว่าทำเป็น workspace อะไรไปเลยนะครับ รถน้ำมันนะครับ เพราะว่าค่าน้ำมัน ในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ แต่ก็เราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าในหนึ่งปีเนี่ย เราวิ่งเกิน เกินหมื่นกิโล ถ้าไม่เกินเนี่ยผมว่า ใช้รถน้ำมันก็ได้นะครับ ซื้อมือสองดีๆเนี่ยราคาไม่ถึงสองแสนมีเยอะแยะเลย ในปีนี้นะครับ อ่ะมีอะไรที่อยากได้อีกบ้างนะครับ อืม อ่ะผมมีมอไซค์นะครับบำรุงใหญ่มอไซค์นะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็คือมอไซค์เนี่ยผมขี่นะครับ มาแล้วเนี่ยประมาณ ประมาณเกือบห้าหมื่นโลนะครับ หรือห้าหมื่นกว่าโลแล้วก็ไม่แน่ใจ ผมก็จะทำการเปลี่ยนอะไหล่ ที่มันน่าจะสึกหรอนะครับ ตัวอย่างเช่นอ่ะสเตอร์โซ่นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วเนาะก็เงินที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือเงินค่าค่าจ้างช่างเปลี่ยนนะครับ รวมกับการบำรุงรักษาอย่างอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ budget เนี่ยผมว่าเต็มที่เลยนะ น้อยกว่าห้าร้อยแน่นอนนะ แต่ก็ตั้งไว้ก่อนนะครับประมาณ ประมาณ ห้าร้อยนะครับ ที่มันน้อยเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนยางไปเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ เปลี่ยนทีนึงเนี่ยก็คงใช้ สักประมาณหมื่นโลหรือประมาณปีครึ่งถึงสองปีก็ มันก็เกินแผนในหนึ่งปีที่ผม จะใช้เงินก้อนนี้นะ อ่ะมีอะไรอีกที่ต้องใช้บ้างนะครับ ก็ มีอันนี้นะครับ เอส เอส ดี ล้างแอร์ ลดน้ำมัน บำรุงใหญ่มอเตอร์ไซค์ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแล้วกันก็คือปลอดภัยแล้วกันนะ ชีวิต ดีขึ้นครับ อืม ทีนี้มีอะไรอีกที่อยากได้บ้างนะ อ่ะเริ่มคิดไม่ออกแล้ว เหมือนจะมีอยากได้มากกว่านี้นะ มีอะไรอีก อืม อ่าจอคอมพิวเตอร์นะครับ รายจ่ายหลักๆของผมเกี่ยวกับคอมนะครับ จอคอมพิวเตอร์นะครับ สองจอนะครับ ทำไมผมถึงอยากได้นะครับ ก็จอเก่าที่ผมได้มาครับ มาจากคอมเครื่องเก่า ตั้งแต่สอง generation ที่แล้วนะครับ ก็คือซื้อมาแบบคอมมือสองนะครับ แล้วก็ พี ซี เสียก็ซื้อมือสองมาอีกชุด ก็มีจอ ที่ที่คล้ายๆกันสามจอแต่คนละรุ่นกันนะครับ มันก็ รู้สึกว่าขัดสายตานะครับ <laughs> เวลาใช้งานนะ เพราะว่าจอมันค่อนข้างเก่า แล้วมันก็ยังความละเอียด resolution เนี่ยไม่ดีนะครับ ขนาดก็ไม่เท่ากันเนาะ ก็จะเป็นจอแบบแถมคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปชุดละ เจ็ดแปด พัน ที่ซื้อมาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนาะ ก็ ด้วยสเปคคอมที่ผมมีเนี่ย มันมีการ์ดจออะไรด้วยต่อ สี่ห้า จอเนี่ยได้สบายนะครับ ผมก็อยากจะเอาจอเซตเก่าเนี่ยออกแล้วซื้อเซตใหม่นะครับ อันนี้ ก็คือเหตุผลเนี่ย ก็คง เป็นเหมือนกับข้อแรกนะครับ ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ มีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็ มาดูราคานะครับ ค่าจอคอมพิวเตอร์นะครับ มา search แอดไว้ดูดีกว่านะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ อ่ะมาดูนะครับ แบบที่ผมอยากได้เนาะสองจอ ก็เข้าไปนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะ อืม ไปไหนหมดอะจอแอดไว้ มา search ดูแล้วกันนะ ไม่ต้องเข้าใจอะไร เพราะเราดูเฉยๆนะครับ ยังไม่ซื้อนะครับ อืม ความจุร้อยเฮิร์ตซ์ล่ะ เออ ราคาก็ดีเหมือนกันถูกลงเยอะเลยนะครับ จอ อืม มาดู รุ่นที่ผมอยากได้แล้วกันเนาะ ยังหาไม่เจอเนาะ อืม มันต้องความถี่ร้อยเฮิร์ตซ์หรือเปล่า ถ้าร้อยเฮิร์ตซ์ผมว่าก็เป็นมาตรฐานเนาะ แต่ผมว่า ไม่ต้องถึงร้อยเฮิร์ตซ์ก็โอเค เจ็ดสิบห้าก็โอเคนะ แต่หกสิบเฮิร์ตซ์ผมว่า มันดูขัดตาไปหน่อยนะครับ อืม อ่ะลองดูตัวนี้นะ เป็นเป็น wishlist นะครับ ก็เป็น maximum ที่เราจะซื้อนะครับ อืม อ่ะ มาดูจอนี้นะครับ เป็นจอมอนิเตอร์นะครับ ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ไอ พี เอส นะ เทคโนโลยีหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ ก็ response time ห้า millisecond แสดงว่า เออ ค่อนข้างไว ความละเอียดเนี่ย ก็อยู่ในระดับ Full เอช ดี นะครับ ความถี่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ก็เกิน เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ contrast ratio ก็สวยนะครับ จะเอา สอง จอนะ แล้วก็พอร์ตก็ใช้ได้ตามสะดวกนะครับ คอมผมเนี่ยมีทั้ง Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ นะครับ ตอนนี้ใช้ วี จี เอ ก็คือแปลง Display Port เป็น วี จี เอ อยู่นะครับ ถ้าต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เลยก็จบนะครับ หรือ Display Port ก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ น่าจะจบในทุก utilization เนาะ อืม ราคานี้ตีสัก แปดพัน นะครับ เพราะว่าต่างขาดไป สิบ บาท อ่ะ ตรงนี้นะครับ หมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่ะ ครบนะครับ สังเกตนะครับ เงินที่ผมอยากได้ฟุ่มเฟือยหลักๆเนี่ยมาลงกับ ไอ้พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับ ที่จริงเนี่ยเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วก็เพิ่งอัปเกรดแรมไปนะครับ กับฮาร์ดดิสก์สิบเทตัวเมื่อกี้นะครับ ก็หมดไปเกือบ สองหมื่นห้าพัน เหมือนกันเนาะ แรมประมาณหมื่นกว่านะครับ อัพจาก หกสิบสี่ กิกนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์เนาะ ไม่ใช่ เอส เอส ดี เอส เอส ดี สิบเทนี่คงหมดตัวนะ เราใช้แค่ store ข้อมูลก็เลยซื้อเท่านี้เนาะ อ่ะ น่าจะมีอีกอย่างที่ผมอยากได้นะ อยากได้อะไรอีก อืม น่าจะอยากได้เท่านี้เนาะ ก็ถ้าไม่อยู่ใน list นี้เดี๋ยว หลังปีใหม่นะครับ ผมมารีวิวอีกทีแล้วก็ปรับเปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็คือแบบ เรามองว่าในหนึ่งปีข้างหน้าเราอยากได้อะไรที่เป็นของ ที่เราอยากได้เนาะ ถ้ามีเงินก้อนพิเศษเข้ามา เช่นโบนัส หรือว่าเงินทำงานพิเศษแล้วมันงอกเข้ามาเนี่ย ผมก็จะแบ่งเงินพวกนั้นอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ รอวันหยุดยาวปีใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหม แต่ในระหว่างนี้เนี่ย ก็ทำให้มันเลิกไม่ไม่อยู่ในหมวดหมู่จำเป็นนะครับ ใน หก เดือน เราก็จะไม่ซื้อ เราก็จะไม่จ่ายนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ